ท่านผู้ชมครับก็คงได้ทราบกันตั้งแต่เมื่อวานนี้รหรือเมื่อวันก่อนเมื่อเย็นวันนี้ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนสาราห้ามีพิธีรดน้ําศพคุณกุ้งนางปัทธรมสูตรลูกสาวคนที่สองของคุณสุประวัติปัทธรรมสูตรเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกถึงขอแพทยะโรคมะเร็งกระดูกเชิงกรานด้านซ้ายถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้มะเร็งปากมดลูกจะรักษาได้แล้วหายแล้วได้มีชีวิต มีความสุขสั้นๆสองปีแล้วก็มาพบว่าเป็นมะรงมะเร็งที่กระดูกเชิงการานด้านซ้ายาแล้วก็เสียชีวิตด้วยวัย42ปีเมื่อสายวันจันทร์บรรยากาศที่วัดพระศรีมหาธาตุเมื่อวานนี้เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะโศกเศร้ามีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อะไรมากมายคุณชุประวัติพร้อมด้วยคุณก้ามปูซึ่งเป็นพี่สาวของกุ้งนางบอกนะฮะว่าช่วงสิบวันหลังก่อนที่กุ้งนางจะเสียชีวิต เริ่มมีอาการพูดไม่ได้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยส่งสัญญาณการรับรู้ออกมาทางสายตาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตก็จากไปอย่างสงบครอบครัวก็ยังนำ่มนำภาพสุดท้ายของกุ้งนางที่อัดเป็นวิดีโอพร้อมกับพี่น้องอีกสองคนก็คือก้ามปูแล้วก็เข้าตูก็คือคุณกระสาบเมื่อประมาณเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี่เองขณะที่พูดถึงพ่ออีทเนี่ยนะฮะในงานมุทิตาจิต ที่จัดขึ้นในโอกาสที่คุณสุประวัติได้รับการเชิดชูเป็นศิลปินแห่งชาติตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่นนโรงพยาบาลละคุณกุ้งนานลงาาล,ล,ลองไปดูภาพอย่างนี้ไหมฮะท่านผู้ชมฮะเชิญนฮะอยากบอกเพราะว่าหลักพ่อในทุกๆวันนะคะแล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อคนหนึ่ง ในบรรดาพี่น้องที่น่ารักที่สุดแล้วก็พ่อทำให้ครอบครัวเป็นครอบครัวที่เหมือนมาเติมเต็มให้ชีวิตเรารู้สึกไม่ขาดทั้งที่ไม่ได้โตมากับพ่อแต่ว่าก็ ไม่ได้รู้สึกว่าคาดพ่อเลยกูนงงภูมิใจในตัวพ่อจริงๆคะเธอเธอานั้นเธอคือคนพิเศษเสกให้ใจของฉันโบปิดบินสูฟ้าผมรู้สึกภูมิใจมากที่ได้ได้บอกชีวิตของลูกสาวคนหนึ่งซึ่งรักมากพี่สาวซึ่งรักน้องมากอะ ได้เห็นถึงความเข้มแข็งอดทนและเป็นตัวอย่างที่ดีของมนุษย์ทั่วไปที่จะพึงอดทนและต่อสู้กับชีวิตจนกระทั่งบันปลายของชีวิตในถึงเวลาที่การเกิดแก่เจ็บตายมาถึงขอบคุณมากครับคคคออให้เเธธมมาาากก็็งลพูดดว่่ืัับิถึฉน คุณสุประวัติเองเนี่ยเมื่อวานนี้ในงานเนี่ยก็บอกนะครับว่าความจริงทําใจกับเรื่องนี้ไว้นานแล้วเพราะเขาป่วยเป็นครั้งที่สองคือร่างกายเนี่ยคนเราเนี่ยมาเลงสองรอบอะแล้วก็รู้แล้วว่ายังไงเขาก็ไม่หายตอนที่เขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณสุประวัติบอกว่าก็ได้ดูแลพวกเราช่วยกันดูแลให้เวลากับเขาผัดเวียนกันไปเฝ้าจะเสียใจยอยู่บ้านก็ตอนที่เขาจากไปคุณพ่อ สุประวัติไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นในช่วงที่เขาเสียในช่วงเช้าคเพราะยังไปไม่ถึงในช่วงวาระสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถทํำอะไรอย่างที่เขาต้องการเพราะช่วงที่เขาป่วยหนักมากๆไม่สามารถพูดได้ก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือเปล่าเห็นลูกพูดไม่ได้ลูกเจ็บปวดทําได้แต่แค่กรอกตาไปมาเห็นแล้วก็หัวใจแทบแตกสลายในคืนสุดท้ายก่อนที่เขาจะจากไปมีหลายเรื่องที่เหมาะเจาะ ในคืนนั้นญาติสนิทและเพื่อนๆดาราในวงการเข้าไปเยี่ยมมากเป็นพิเศษตัวคุณสุบท์เองบอกว่าคืนนั้นก็ได้เช็ดตัวให้กับเขาอ่านบทสวดบนให้ฟัง5้าบทก็คิดว่าวันนั้นเขาได้รับความอบอุ่นไปเต็มที่แล้วนี่ฮะก็เป็นบรรยากาศโศกเศร้านะซึบก็ปีก่อนเนี่ยโอ้โหเป็นที่รู้จักจริงๆคู่นางช่วงหน้าเรากลับมาว่ากันดีกว่าจะได้ไปครอบครัวบันเทิงกันครับทุกดีฮะ